เฮ้ยทุกคนเป็นไงบ้างครับ สบายดีกันไหมยินดีต้อนรับเข้าสู่การเอาชีวิตรอด ร้อย วันในเซิร์ฟเวอร์กันอีกเช่นเคยครับ และในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สอง ของการเอาชีวิตรอดแล้วล่ะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าต่อกันเรื่อยๆ แล้วไปจบกันที่วันที่ ร้อย ครับ และใน อี พี นี้ก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยครับ และหนึ่งในนั้นผมก็ได้พาเพื่อนผมเข้ามาเล่นด้วย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขาชื่อปั้นนะนะ และผมก็ได้สร้างอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะ เอาเป็นว่าผมจะไม่เกริ่นอะไรมากละกัน ไปดูกันในคลิปครับ เริ่มกันเลย โอเค เรามาต่อกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้เนี่ยผมก็ยังอยู่กับการตามหาเมล็ดพืชมาปลูกข้าวนั่นเอง ผมก็ได้ใช้วิธีการตักน้ำแล้วก็มาเทโรยในต้นหญ้าทำให้มันนั้นหายไปหมดและกลายเป็นเมล็ดนั่นเองครับ ส่วนเมล็ดที่ได้ก็เอามาปลูกตามแปลงไร่ของเรานั่นเอง เราจะเป็นชาวไร่ในตำนานนั่นเองครับ หลังจากปลูกแล้วอะไรแล้วอยู่สักพักหนึ่งผมก็ได้มาเก็บต้นข้าวที่มันโตแล้ว เก็บเกี่ยวไปเอาไว้กินไว้ใช้แล้วก็ไว้ขายถึงแม้ว่าตอนนี้น่ะมันยังไม่เต็มแปลงก็ตาม แต่ในอนาคตผมคิดว่ามันต้องเต็มแน่ๆครับ จากนั้นวันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่งเพราะว่ามันเย็นแล้ว และในเช้าวันต่อมาผมก็ได้พาเพื่อนผมเข้ามาเล่นด้วย ผมนี่แหละเป็นคนชวนเข้ามาเพื่อให้เล่นได้อย่างสนุกมากขึ้น แล้วก็เล่นได้ลื่นไหลครับ จะได้มีคนช่วยทำอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ว่าจะเป็นการหาของต่างๆนานาครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้แบ่งของให้เพื่อนผมนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กหรือว่าแท่ง stick สำหรับการ craft อุปกรณ์สำหรับการขุดเหมือง จะได้ไปหาของเอาเองนะผมไม่มีให้เยอะขนาดนั้น และดูนี่สิครับ การลงเหมืองแบบ hardcore ไม่กลัวตายเลยใช่ไหมเนี่ย จากนั้นการผจญภัยใต้เหมืองก็เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ แล้วก็มี creeper เข้ามาเซอร์ไพรส์เลยตั้งแต่วันแรกที่เพื่อนผมเข้ามา แล้วก็พากันไปสู้กับ creeper โดยผม last shot มานั่นเอง เลเวลการต่อสู้ up ซะด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้ไปขุดแร่ในเหมืองครับ ไม่ว่าเจอแร่อะไรก็ขุดไปหมดครับ จนในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ผมก็เริ่มมาขุดหินเพื่อเอาไปสร้างบ้านหรือว่าไปสร้างฟาร์มแล้วล่ะ ซึ่งผมก็ได้ทำเครื่องสร้างหินอัตโนมัติมาให้เราขุดได้แบบรัวๆนะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผมขุดหินเสร็จแล้วได้พอใจแล้ว ผมก็ได้สำรวจในเหมืองต่อ แต่ในเมืองนี้เนี่ยมันก็สว่างไปแทบทุกที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเราสำรวจไปจนหมดแล้ว ผมก็เลยกลับไปที่บ้านดีกว่าโดยการพิมพ์ slash home เมื่อกลับมาถึงข้างบนแล้วก็ไม่รอช้ารีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านฮอบบิทของเรา หลังจากนั้นผมก็ได้เอาแร่ที่ได้มาทั้งหมดไปเผาโดยการขอถ่านจากเพื่อนเพราะว่าผมไม่มีถ่าน หลังจากที่ปล้นถ่านเพื่อนเสร็จแล้วผมก็ได้เอาถ่านที่ได้มาจากเพื่อนนั้นไปเผาเป็นเหล็กนั่นเอง สองคนหาเหล็กนี่ไวกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก็เป็นตัวช่วยให้ผมนั้นได้เงินให้ครบ สามหมื่น ภายในร้อยวัน แล้วหลังจากนั้นผมก็เอาหินมาเผาด้วย หลังจากเผาหินเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาหินที่ได้นั้นน่ะไปสร้างฟาร์มต่อในวันที่ ยี่สิบหก ถามว่าจะสร้างยังไงนะเหรอ ก็สร้างแบบนี้นั่นไงก็เป็นวิธีที่หลายๆคนเลือกสร้างแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเพียงนิดเดียวแล้วก็สวยด้วย อุปกรณ์ก็ใช้เพียงแค่หินเท่านั้นเอง ผมสร้างจนถึงตอนมืดแล้วก็ได้เวลาพักแล้วล่ะครับ ผมกลับมาที่บ้าน จากนั้นก็เจอใครก็ไม่รู้เข้ามาอยู่หน้าบ้าน ก็เลยเรียกเพื่อนมาดู หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าเรามีเป้าหมายคือการลงเหมืองหาแร่ไปขายนั่นเอง และมหากาพย์การหาแร่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ผมได้ขุดลงไปให้ลึกจนถึงไว้ที่หาเพชรได้ และหลังจากนั้นเราก็ขุดกันต่อไปเรื่อยๆครับ โดยผมกับเพื่อนก็มีแผนครับ โดยการแบ่งกันขุดไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนผมขุดทางยาว และผมเป็นคนขุดทางแยก ในระหว่างทางเจออะไรก็ช่วยๆกันขุดไปครับ ส่วนผมนั้นจะเป็นคนขุดทางก้างปลานั่นเอง เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสเจอเพชรมากยิ่งขึ้นโดยทางนี้ครับ โดยการแยกกันขุด และผมก็ได้ขุดถ่านไปด้วย แต่ว่ามันขุดช้าเกินไป หลังจากที่ทนขุดช้าได้สักพักนึงเนี่ยผมก็นึกได้ครับว่าที่ spawn นั้นมี enchant ฟรี ผมก็เลยกลับไปที่ spawn ครับ โดยการขอเหล็กจากเพื่อนมาด้วยทำเป็นที่ขุด และก็เอาไป enchant ครับ ซึ่งแทบจะบอกได้เลยว่ามี fortune แทบทุกอันครับ เพราะว่าที่ enchant ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ enchant ระดับสูงสุด โอกาสได้ของดีๆก็มีเยอะอยู่แล้วครับ แถมเขายังแจกเวลให้เราอัพได้เรื่อยๆด้วย หลังจากที่ตุนที่ขุดได้เยอะมาพอสมควรจากนั้นก็แบ่งกันไปขุดครับ และก็ต้องบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆ เพราะนี่มันคือ fortune ระดับ สาม หลังจากที่ขุดได้อยู่พักหนึ่งเพื่อนผมก็ได้เจอกับเพชร แต่ผมลองให้เพื่อนผมขุดดู เพชรอันนี้ก็มีแค่ก้อนเดียวครับ ถึงแม้จะใช้ fortune ขุดมันก็ให้มาแค่ก้อนเดียว นี่มันกวนกันชัดๆเลย หลังจากนั้นผมก็ได้ไปขุดแร่ที่เพื่อนผมเหลือไว้ รวมไปถึงถ่านด้วย เพราะถ่านก็ขายได้ราคา แถมยังได้เยอะด้วย ก็อีกเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเจอแร่อะไรผมก็ได้ไปขุดหมด แล้วก็ได้เจอกับกล่องที่มันอยู่ในเหมือง แล้วก็มีแอปเปิลทองให้เรากับถ่านอีกนิดหน่อย แล้วก็ไม่มีอะไรดีแล้วล่ะ หลังจากนั้นก็ไปขุดแร่ต่อ ก็เป็นการเจอถ่านยาวๆ ไม่เจอแร่อะไรเลย หลังจากขุดถ่านอยู่นานเนี่ย พระเจ้าก็คงรู้แล้วครับว่าเราไม่ได้อะไรเลย เขาก็เลยให้เพชรเรามาครับ ซึ่งเพชรเนี่ยก็มีเยอะเลยละ ไม่ได้เหมือนกองแรกที่เราเจอ ผมได้เพชรจากตรงนี้ไป สิบสอง ก้อน หลังจากที่ได้เพชรมาแล้วผมก็ได้เอาเพชรมาที่บ้าน หลังจากนั้นก็ตั้งกล่องแร่แล้วก็เก็บแร่ที่เราได้มาทั้งหมด เพื่อที่เราจะได้เอาไปรวมแล้วไปขายทีเดียวรวมกับพืชผักผลไม้ที่เรามีอยู่ด้วย และแร่ส่วนใหญ่ที่เราได้ก็เป็นถ่านทั้งนั้น เออมีแต่ถ่าน ถึงแม้ราคามันจะต่ำแต่มันก็ขายได้ แล้วเราก็มีเยอะด้วยไม่เป็นไร ตัวการที่จะเพิ่มราคาให้เรานั่นคือเหล็ก ซึ่งก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ก็น้อยกว่าถ่าน ต่อมาในวันที่ สามสิบ ผมก็ได้มาทำเป็นรั้วล้อมฟาร์มต่อ เป็นรั้วเล็กๆรั้วหินนะนะ ก็เป็นการวางหินไปเรื่อยๆครับ วางมั่วๆ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะวางไงเช่นกัน หลังจากที่ล้อมรั้วเสร็จผมก็ได้เอาเมล็ดที่มีเพียงน้อยนิดนั้นไปปลูก แล้วก็รับบรรยากาศตอนเย็นในฟาร์มของเรา แล้วเราก็มีชีวิตที่สุขสบายในเซิร์ฟเวอร์แล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะมีบ้าน มีฟาร์ม มีอะไรแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีเงินในการซื้อของกับคนในเซิร์ฟเวอร์ แต่ก็ไม่เป็นไร อาหารหรืออะไรเราก็หาได้อยู่แล้ว ในวันที่ สามสิบเอ็ด มาถึง วันนี้เพื่อนผมก็ยังอยู่กับการตกปลาแบบยาวๆครับ ผมก็ออกไปสร้างบ้าน จะเรียกบ้านก็ไม่ถูก มันก็คือประภาคารครับ ในอนาคตผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นท่าเรือ การสร้างประภาคารไว้ก่อนก็เป็นเรื่องที่ดี เราจะไม่ต้องเสียเวลาสร้างทีหลัง โดยในวันแรกของการสร้างก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากการวางโครงสร้างข้างล่าง เพราะว่าข้างบนนั้นมันสูง และมันก็ต้องใช้เวลาในการสร้างนานครับ มันไม่เสร็จภายในวันเดียวอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร สร้างๆไปก่อนในวันแรก การออกแบบก็อีกเช่นเคยผมไม่ได้คิดมาก่อน แล้วก็ไม่ได้ดูวิธีการสร้างด้วย แย่เลยทีนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สร้างๆไว้ก่อน ถึงแม้มันจะออกมาทุเรศ เราก็ค่อยมาปรับแต่งทีหลังก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก สร้างวนไปวนมาอยู่นาน จนกระทั่งวันนี้มันก็ใกล้จะมืดอีกแหละ อะไรเนี่ย มันไวจังเลย หรือที่มันไวเพราะว่าผมขุดทุบขุดทุบอยู่เรื่อยวะ ผมว่าใช่แน่ๆเลย สร้างไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตอนมืด ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาที่ผมไม่ชอบเลย เพราะว่าการสร้างในตอนมืดมันปวดตามากๆ แสบตา ก็คงได้เวลาพักแล้วสินะในเช้าต่อมาผมก็ยังอยู่กับการสร้างอยู่เช่นเคยครับ แต่ในเช้าวันนี้ผมเริ่มคิดไอเดียออกแล้วว่าผมจะสร้างยังไง เพราะว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น จากที่มีฐานตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าจะสร้างแบบไหน แต่พอสร้างโครงฐานเสร็จผมก็คิดออกทันที แสดงว่าฐานเนี่ยมันต้องมีผลมากๆเลยในการสร้าง ผมได้วางไม้ต่อขึ้นไปแบบเรียบๆเลย แล้วค่อยมาวางหน้าต่างทีหลังเพื่อเก็บรายละเอียดให้มันสวยมากกว่าเดิม แบบเรียบๆมันยังดูไม่มีรายละเอียดเยอะแยะครับ และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เริ่มเผากระจก แล้วก็ทำการ craft slab เพื่อที่จะมาสร้างหน้าต่าง เพื่อที่จะตกแต่งให้ดูมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น และทำให้มันดูรกตามากยิ่งขึ้นนั่นเอง และก็ได้เวลาสำหรับการตกแต่งให้รกตาแล้วล่ะครับ ก็ตามนี้เลยผมพยายามที่จะออกแบบโครงหน้าต่างก่อน เพราะว่าออกแบบไปทีเดียวเนี่ยมันงงนะ ผมทุบวางทุบวางโครงหน้าต่างอยู่นานครับ เพราะไม่รู้จะเอาแบบไหนดี คิดอยู่นานจนกระทั่งได้สิ่งที่พอใจแล้ว ผมไม่รู้จะคิดทำไมเยอะแยะนะ คิดเยอะมากมายก็ปวดหัว สร้างแบบ basic basic เลยง่ายกว่า ผมก็ได้ต่อตัวขึ้นไปสร้างหน้าต่างครับ จริง ๆ มันสามารถที่จะบินได้เลย เขาแจกฟรีให้บินสำหรับทุกคนนะครับ แต่ผมขอแบบใช้แบบวิธียากลำบากก่อน พี่ๆโดนเด็กด่าแน่ พี่ๆโดนเด็กด่าแน่ ใช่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 รอก่อนสิ จบซีรีส์จะบินให้อยากกับซูเปอร์แมนเลยคอยดู จริง ๆ แล้วผมก็บินบ่อยนะ บินดูบ้านตัวเองสำหรับใครที่เล่นกับผมเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์จะรู้ได้เลยว่าผมก็บินอยู่เรื่อยเลยครับ บินไปดูบ้านคนอื่นที่สร้างอยู่รอบผมนะ ผมไม่ได้ใช้สำหรับการสร้างบ้านตัวเองเพราะว่ามันดูโกงเกินไป ผมคิดว่าเขาแจกบินมาก็เพราะว่ากันคนที่ไปตกหลุม protect คนอื่นแล้วขึ้นไม่ได้ป่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเพื่อนผมเคยตกหลุม protect คนอื่นแล้วก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน เอาละเอาละผมคิดว่าผมนอกเรื่องแล้วไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับการสร้างบ้านผมละเรามากลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า หลังจากที่ผมสร้างบ้านได้เกือบที่จะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีใครไม่รู้มาโบกมือให้กับผม ก็ไม่รอช้ารีบโบกมือกลับไหนๆนานๆทีจะมีคนมาเยี่ยมบ้านละก็ได้ทักทายกับเขาแล้วคุยกันนิดๆหน่อยๆ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างประภาคารยังไงต่อ ก็เลยมาทักทายแล้วคุยกันนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นการพักการสร้างด้วยแล้วก็พักสมองด้วยละครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาดูอะไรที่ประภาคารของผมอะมาดูความอุบาทของมันหรือยังไงก็ไม่รู้เอาละช่างมันวันนี้เนี่ยก็ได้หมดไปอีกวันหนึ่งครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วแล้วมันก็มืดอย่างที่ผมบอกมืดปวดตาในวันที่ สามสิบสี่ วันนี้เนี่ยพักการสร้างกันก่อนครับมาออกสำรวจบ้านคนที่สร้างบ้านใกล้ protect เรากันดีกว่าว่าเขาได้สร้างอะไรกันบ้างดูนี่สิอยู่ใกล้บ้านเราเลยเอาละผมก็ได้เจอกับบ้านน้องคนที่เขาไปดูบ้านเราครับซึ่งน้องคนนี้เขาชื่อไอซ์เขาได้เขียนไว้ติดป้ายนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เดินต่อเขาใช้ไม้สีเขียวในนรกมาตกแต่งบ้านตัวเองก็ยังไม่ค่อยเสร็จนะแล้วเราไปดูบ้านหลังต่อไปครับบ้านหลังนี้เนี่ยก็ออกแบบได้สวยพอสมควรครับแล้วก็เจอรังผึ้งที่มีป้ายเอาไว้อะไรผึ้งนะสงสัยผึ้งหายหรือผึ้งตายก็ไม่รู้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ออกสำรวจบ้านหลังต่อไปต่อซึ่งบ้านหลังนี้คงเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราจะสำรวจแล้วครับเพราะว่ามันใกล้จะมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านใครที่ผมไม่ได้ไปดูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหาไม่เจอจริงๆอย่างนึงเนี่ยตอนที่ผมมาตอนแรกแถวนี้ไม่มีบ้านใครเลยนอกจากบ้านผมแล้วก็บ้านคนที่เขาไปสร้างที่หมู่บ้านไว้ก่อนนะนะตอนนี้ก็มีคนมาอาศัยอยู่เยอะเลยต้องบอกเลยว่าเรามีเพื่อนบ้านเยอะพอสมควรเลยล่ะก็ถือว่าดีนะครับมีอะไรจะได้ช่วยๆเหลือกันจากนั้นเนี่ยผมก็ได้กลับมานอนที่บ้านแบบสบายๆ เรามาต่อกันในวันที่ สามสิบห้า ผมได้ดำน้ำลงไปหาปลาหมึกแล้วก็พยายามที่จะเอา name tag นั้นไปตั้งชื่อให้กับปลาหมึกและในที่สุดผมก็มีสัตว์เลี้ยงในน้ำแล้วล่ะน่ารักจริงๆเลยเจ้าปลาหมึกตัวนี้หลังจากที่ผมตั้งชื่อให้ปลาหมึกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้กลับไปปลูกข้าวต่อและในวันนี้เนี่ยเราก็มีเมล็ดเหลือเฟือเลยครับทำให้เรานั้นมีเมล็ดพอที่จะปลูกข้าวให้เต็มนาและหลังจากนั้นผมก็ได้มาปลูกต้นเบอร์รี่ต่อเขาว่าเบอร์รี่เนี่ยมันก็ขายได้เหมือนกันครับแถมยังขายได้ราคาด้วยราคาน้อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไปรวมกับพืชชนิดอื่นๆมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มราคาให้กับเราและผมก็ไม่รอช้ารีบเอารั้วมาตกแต่งฟาร์มเบอร์รี่ของเราแต่ก็ยังไม่ทันไรครับวันนี้ก็มืดไปอีกวันนึงผมตกแต่งยังไม่ทันไรเลยแถมไม่เสร็จด้วยไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผมได้ทำการปักท็อตให้กับฟาร์มเบอร์รี่เพื่อให้มันสว่างตลอดเวลาหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ก็หมดไปอีกวันในวันที่สามสิบหกวันนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรเล่นครับผมก็เลยเอาเบอร์รี่นั้นมารับตัวเองจากที่สูง <laughs> ว่าง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปตกแต่งฟาร์มเบอร์รี่ต่อ ผมทุ่มเวลาทั้งวันในวันนี้ไปกับการตกแต่งฟาร์มเบอร์รี่เรื่อยๆครับ โดยอยากที่ให้มันออกมาเสร็จไวๆ หลังจากนั้นเราจะได้ไปสร้างประภาคารกันต่อนั่นเอง จริงๆผมควรวางกั้นนะ เพราะว่าผมจะได้ไม่โดนเบอร์รี่ทำให้ผมเจ็บ แต่ก็ไม่เป็นไร วางแบบนี้แหละสวยดี แล้วผมก็ได้วางจนเสร็จครับ เมื่อวางเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปขุดไอ้บล็อกที่มันอยู่ข้างบนทำให้มันเป็นแบบหยักๆหยักๆนะ จริงๆที่ผมทำหยักๆเพราะว่าเอาไว้วางท็อตครับ ถ้าไม่ทำแบบนั้นมันก็จะวางท็อตไม่ได้นั่นเอง สร้างยังไม่ทันไรพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินอีกแล้ว นี่เขาเร่งเวลาเราชัดๆเลย พอผมกลับมาที่บ้านผมก็ยังเห็นเพื่อนผมตกปลาอยู่เหมือนเดิม ผมก็เลยเข้าไปแจมสักหน่อย ไม่รู้เขาจะตกปลาไปจนถึงไหน สงสัยตกได้เป็นพันตัวแล้วหรอมั้ง <laughs> เอาแล้ววันนี้ผมก็ได้พักการสร้างไว้เพียงแค่นี้ก่อน เพราะมันมืดแล้ว ในวันที่ สามสิบเจ็ด ผมกลับมาสร้างประภาคารต่อ โดยผมได้ตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าผมจะต้องสร้างให้เสร็จภายในวันนี้เท่านั้น แต่เมื่อลองสร้างดูจริงๆแล้วเนี่ยเลื่อนไปอีกวันก็ดีนะ เพราะว่าแค่หลังคาโครงมันก็ล่อไปครึ่งวันแล้วล่ะครับ ไหนๆจะมาวางข้างบนอีกแล้วก็ตกแต่งอีกอ๋อนาน ผมเลยคิดว่าไม่เสร็จภายในวันเดียวแน่ วันต่อไปค่อยมาสร้างต่อ วันนี้ได้แค่หลังคาเท่านั้นครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสร้างง่ายๆโดยหลังคา ตอนแรกผมคิดว่าจะสร้างแบบนี้ ผมคิดว่ามัน work แต่ว่ามันไม่ work ครับ สร้างแบบแหลมๆผมว่า work ดีนะ แต่ว่าผมสร้างไปแล้วไง ผมก็เลยสร้างไปเลย ค่อยมาปรับแต่งรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ หลังจากที่สร้างอยู่ต้องนานจนกระทั่งถึงตอนมืด มันก็ได้แค่นี้แหละครับ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาตกแต่งแล้วกัน มาเพิ่มรายละเอียดหลังคาแล้วก็รายละเอียดหน้าต่างต่อนะ ในเช้าวันที่ สามสิบแปด ผมได้มาตกแต่งหลังคาต่อให้มันดูมีเนื้อมีหนังมากขึ้น โดยการวาง trapdoor trapdoor อีกแล้ว ใช่แล้วครับ trapdoor นี่เป็นตัวการดีเลยในการสร้างบ้าน เพราะว่ามันสามารถแก้ไขได้ทุกอย่าง แก้ไขได้แม้กระทั่งสิ่งที่เราทำผิดพลาดแล้วมันไม่สวย แต่มันคงแก้ไขให้เธอกลับมาไม่ได้ เฮ้ย ผมได้สร้างบ้านต่อไปเรื่อยๆ แล้ววันนี้ผมก็ได้เริ่มการวางกระจกสำหรับการกระจายแสงไปให้เรือนั้นเห็นนั่นเอง หลังจากที่สร้างอยู่นานในที่สุดก็เสร็จแล้วสำหรับหลังคาและก็ชั้นบน ต่อไปก็คือการตกแต่งหน้าต่างชั้นบนนั่นเอง แล้วผมก็ไม่รอช้ารีบมาตกแต่งหน้าต่างชั้นบนอีกเช่นเคยครับ หน้าต่างนี้นะผมก็ใช้วิธีการตกแต่งเดียวกันกับวิธีการตกแต่งหน้าต่างชั้นล่าง เพราะมันจะได้ออกมาดูเหมือนกัน แล้วมันก็จะได้ออกมาสวยนั่นเอง ดูดีแต่ไม่ดูดีกว่านั่นเอง เหมือนที่พี่ออยเคยบอก ผมทุ่มเวลาและใช้เวลาทั้งวันไปกับการตกแต่งหน้าต่าง เอาละมันก็ออกมาสวยอยู่พอสมควรนะ วันนี้เนี่ยมันใกล้เสร็จแล้ว มันออกมารกแล้วล่ะ นี่แหละ step ของผม สไตล์ของผมรกแต่ดูดี แต่ผมลืมวาง trapdoor อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมลืมไปได้ยังไงเนี่ยโคตรสำคัญเลย ผมก็เลยไปวาง แล้ววันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับหอประภาคารของเรา ในวันที่ สามสิบเก้า ผมออกเดินทางออกจากบ้านแล้วก็เดินทางไปที่ฟาร์ม จากนั้นก็เก็บเกี่ยวผลผลิตที่มันโตกันเต็มที่แล้วนะ เหลืองอร่ามงามตากันเลยทีเดียวฟาร์มข้าวของผม ผมก็ได้เก็บเกี่ยวพืชข้าวที่มีอยู่จนหมดไร่ครับเก็บเกี่ยวอยู่นานจนกระทั่งเลเวลผมนั้นอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นานมากกว่าเวลจะอัพ เมื่อไหร่ผมจะกลายเป็น Legendary Farmer แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เอาเมล็ดข้าวมาปลูก เพื่อจะรอรุ่นต่อไปมาโตนั่นเองครับ เราจะได้มีข้าวไปขายเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้ข้าวมาทั้งหมด สี่กองครับ ถือว่าเยอะมากๆ ผมก็ยังไม่รู้มันขายได้เท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าคงได้ราคา แล้วผมก็ได้เก็บเบอร์รี่ไปด้วยเพื่อที่จะเอาไปขาย ไล่เก็บเบอร์รี่อยู่นานครับ แล้วเบอร์รี่พวกนี้เนี่ยมันเจ็บด้วยเพราะว่าต้นมันเป็นหนามนั่นเอง ผมได้เก็บเบอร์รี่จนหมดฟาร์ม จากนั้นผมก็ได้ไปเก็บรวบรวมแร่ที่อยู่ในกล่อง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเอาถ่านไปขายก่อนเพราะว่าเหล็กแล้วก็อะไรเนี่ยมันสำคัญ หลังจากนั้นผมก็ได้มาถึงที่นี่แล้วล่ะครับที่สำหรับการขายของนั่นเอง ผมเริ่มขายเบอร์รี่ไปก่อนได้ตังค์มาแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเอง น้อยมากๆ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ขายข้าวไปทั้งหมดครับ ซึ่งก็ได้มาหกร้อยสามสิบกว่าบาท ก็ถือว่าน้อยอีกเช่นเคย แล้วผมจะขายอะไรได้ราคาดีๆแล้วเนี่ย ความหวังของผมก็เหลืออยู่แค่ถ่านครับ ผมก็เลยลองขายถ่านทั้งหมดดูว่ามันจะได้มาเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีถ่านเยอะมากๆ หลังจากที่ผมได้ขายถ่านจนหมดแล้วเนี่ย เงินที่ผมได้จากการขายถ่านก็คือ ห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท ก็เยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ก็ยังไม่ได้ครึ่งสำหรับ สามหมื่น และในวันที่ สี่สิบ ผมก็ได้คราฟชุดเกราะเหล็กแทนที่ที่มันพังไป และชุดเกราะเหล็กอันเก่าที่มันพังมันก็พังเพราะว่าต้นเบอร์รี่นั่นเอง ต้นเบอร์รี่นี่แหละอนุภาคเหนือกว่าซอมบี้หรือว่า monster ใดๆ และในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาตัดไม้ครับ เพราะว่าผมต้องการไม้เยอะมากๆในการสร้างโปรเจกต์ต่อไป ผมได้ตัดไม้ไปเยอะมากจนกระทั่งผมได้เจอกับแมว ผมไม่รอช้าครับ รีบกลับไปที่บ้านแล้วรีบไปเอาปลาที่อยู่ที่บ้านที่เพื่อนผมตกไว้ ปลาของแกจะมีประโยชน์ในวันนี้แหละไอ้ปั้น ผมได้เอาปลาแซลมอนที่เพื่อนผมตกไว้มาเก้าตัว หลังจากนั้นผมก็ไป tame แมว ซึ่งแมวตัวนี้มันก็ไวพอสมควรครับ ผมกว่าผมจะวิ่งจับมันได้เนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถครับ เพราะว่าในที่สุดเนี่ยผมก็ได้จับแมวตัวนี้ได้ โดยการล่อมันไปติดเขา ในที่สุดเราก็มีแมวเพิ่มแล้ว ผมมีแมวมาเลี้ยงที่บ้านเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมีแมวที่เราไปซื้อมาต้องราคา สองร้อย กว่าบาทนะ อย่างน้อยก็มันไปอยู่เป็นเพื่อนกันครับ จะได้ไม่เหงานั่นเอง เย้ เซลฟี่กับแมวในตอนเย็น หลังจากที่ผมได้แมวสีครีมมาเป็นเพื่อนร่วมใจแล้วเนี่ยผมก็เดินทางกลับไปที่บ้านครับ แล้วก็เอาแมวตัวนี้ไปเฝ้ากล่องไว้ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เดินทางออกมาข้างนอกบ้าน แล้วก็ลอง slash warp ดูครับว่าจะมีอะไรให้เราไปบ้างก็ไม่รอช้ารีบพิมพ์คำว่า warp ครับ และในหน้าเมนูเนี่ยมันก็มีอะไรให้เราเลือกไปเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนม็อบ โซนบอส หรือว่าโซน พี วี พี ซึ่งโซน พี วี พี ยังปิดปรับปรุงอยู่ครับ ผมได้เลือกเข้าไปที่โซนบอส ซึ่งโซนบอสเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรให้เราเหมือนกันครับ เพราะว่าโซนบอสยังไปไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องรออีเวนต์ก่อนหรือเปล่าถึงจะไปได้นะ หลังจากนั้นผมก็ได้เลือกที่จะ warp ไปที่โซนม็อบหมายถึงโซนตี monster นะ ซึ่งที่นี่ก็มี monster ให้ตีแบบทุกชนิดเลยล่ะครับ ซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยก็มีคนฟาร์มอยู่ด้วย เขากำลังฟาร์ม creeper อยู่ครับ สงสัยอยากได้ gunpowder เยอะเลยสินะ เป้าหมายของผมคือการตามหาน้องหมูครับ เพื่อจะเอาเนื้อนั้นไปกิน และผมก็ต้องการเนื้อเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น เพียงพอสำหรับการกินเท่านั้นเอง ไม่ได้ล่าไปขายหรือว่าล่าไปทำอะไรเหมือนคนอื่นเขา หลังจากที่ได้เนื้อหมูพอกินแล้วเนี่ยผมก็ได้วาร์ปกลับมาที่บ้าน จากนั้นผมก็เอาเนื้อหมูที่ได้มากลับไปเผาในบ้านของเรา ก็ไปเก็บเหล็กออกมาจากเตา จากนั้นเนี่ยผมก็เอาเนื้อหมูใส่เข้าไปแทน แล้วก็รอจนกว่าเนื้อหมูมันจะเผาเสร็จ แล้วก็วันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่งแล้วครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในเซิร์ฟเวอร์ อี พี สอง สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมสามารถจอยเข้ามาใน ไอ พี ตามนี้ได้เลยครับ เข้ามาสร้างบ้านใกล้ๆผม แล้วก็เข้ามาเจอผมได้เลยในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ